สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวดำพารวยมาแต่เช้าค่ะพี่น้องมาตั้งแต่ตี 4คือเก่า มาเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องมาใส่บาตรที่วัดเขาตาเงาะวัดหลวงปู่จือที่อยู่หนองบัวละเวค่ะพี่น้อง ค่ะเพราะว่าหลวงปู่เพิ่นได้มีเมตตา ต่อเย็นจิตพรทวีหรือว่าสาวดำพารวยเป็นอย่างมากค่ะพี่น้อง นึกถึงบุญคุณเพิ่นความกรุณาที่เพิ่นได้เมตตา สาวดำเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นเพิ่นบ่เมตตาสงสารเหลือตน ก็คือ สิบ่มีชีวิตอยู่ฮอดมื้อนี้ดอกพี่น้อง เอาเป็นว่าชั่วชีวิตนี้จะไม่ขอลืมน้ำใจไม่ขอลืมพระคุณพระอรหันต์ ก็คือ หลวงปู่จือค่ะพี่น้อง นางก็เลยได้มอบโต เป็นลูกศิษย์เพิ่นค่ะ ก็ได้ตัดสินใจแล้วว่า เมื่อทำธุระแล้วเนาะก็สิม้างบ้านหลังนั่นล่ะหลังที่สาวดำอยู่นั่นล่ะ ก็คือ สาวดำก็ไปซื้อกลับคืนมาพี่น้องไปซื้อกลับคืนมาแล้วก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่า คันอันใส่อันนี้เขาหมดแล้วนางก็สิม้างบ้าน หลังใหญ่นั่นล่ะค่ะ มาเฮ็ด กุฏิถวาย วัดบ่สร้างเขาว่าได้เฮ็ดได้สามเฮ็ดกุฏิได้สามหลังคือมันเป็นไม้ประดู่ทั้งหลังทั้งหลังใหญ่เลยค่ะคันม้างออกมาเฮ็ดกุฏิถวายวัดนั่นสร้างบอกว่าเฮ็ดได้สามหลังว่าซั่น นางก็เลยตั้งจิตอธิษฐานค่ะขอให้ลูกได้ใช้หนี้หมดขอให้ลูกได้บวชค่ะ บวชตลอดชีวิตค่ะ แล้วก็อันบ้านหลังนั้นที่ว่า เขา คือบ่อยากเว้าเนาะพี่น้องเนาะมันผ่านมาแล้วก็สาวดำคันได้กลับคืนมาแล้วก็สิม้างขอไปเฮ็ดเป็นสะพานบุญเจ้าของพี่น้องแล้วก็พ่อแม่ญาติโกโหติกาที่เพิ่นล่วงลับดับไปแล้วหรือว่าผู้ยังมีชีวิตอยู่เนาะพี่น้องเนาะสิสร้างกุฏิถวายวัดได้สามหลังก็สิให้สร้างเพิ่นยกให้พี่น้อง ค่ะทดแทนพระคุณ ทดแทนบุญคุณ น้ำใจบุญคุณอันประเสริฐเลิศล้ำหาที่เปรียบไม่ได้หลวงปู่จือค่ะเพิ่นได้ ซอยเหลือนางค่ะ ขอ ให้ FC ทุกคน ฟังเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะถ้านางได้ปลดหนี้ปลดสินหมดแล้วนั่นนางสิบวชตลอดชีวิตเด้อพี่น้องนางเว้ามาแต่พัดได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็บ่ได้สร้างเองหรอกพี่น้อง จ้ะ เอาละผู้ใดสร้างก็แล้วแต่เนาะผู้ใดสร้างก็แล้วแต่บ่เป็นหยังสร้างแล้วก็แล้วไป นั่งก็เป็นมีหน้าที่หาใส่หนี้ ค่ะ ใส่หนี้หมดแล้วก็ ขออยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าไปตลอดชีวิตถ้าว่ามีบุญวาสนาเพียงพอก็คือจะได้บวชตลอดชีวิตสมคือจังนางตั้งใจปรารถนาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนธรรม คันบ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้สร้างต่อล่ะพี่น้อง คันมีบุญวาสนาก็จังจะได้สร้างต่อเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ได้สร้างต่อก็บ่เป็นหยังถือว่าบุญวาสนาเฮาบ่ถึง ถ้าว่าบุญวาสนาเฮาบ่ถึงได้สร้างสวนธรรมเฮาก็ได้สิได้บวชตลอดชีวิตจังซี่ก็ถือว่าบุญวาสนาเฮา บารมีเราที่เฮาที่เฮ็ดไว้ในทุกภพทุกชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะบัดนี้มาเข้าสู่เรื่อง มื้อนี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ ปู่เพิ่นโทรมาบอก เลข เนาะค่ะเนาะ เมื่อคืนนี่เพิ่นเอาเด้อพี่น้องเพิ่นไปนั่งเอา ค่ะ พระอาจารย์เพิ่นไปนั่งเอาเด้อพี่น้องเพิ่นแบบว่า มั่นใจหลายมั่นใจคักโตนี่พี่น้อง มั่นใจ ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง3พี่น้อง36เอาให้พี่น้องคิดเบิ่งดีๆดูว่า36หยัง36หยังพี่น้อง368พี่น้อง368เด้อพี่น้อง เลขล่าง57ค่ะพี่น้อง368เลขล่าง57เด้อพี่น้อง โอ้ยเลขงามคักนางว่าป๊าดมันคืองามแต่สนองว่าจะกลับฮอดบ้านเนาะสนองส่วนจะกลับฮอดบ้านก็เลยเว้าให้พี่น้องฟังซะเลยให้พี่น้องจดเอาเด้อพี่น้องเด้อ368เลขล่าง57ค่ะพี่น้อง เลขล่าง57เนาะนั่งมาตั้งแต่ตี 4พุ่นตอนนี้กับเวลา2 โมงกว่าค่ะ ก็กำลังกลับบ้านก็เลยว่าโอ้ยสัวสิฮอดบ้านพี่น้องสัวสิไปตลาดไปซื้อปลาแล้วก็ไปปล่อยอีกก็สิฮอดกลับฮอดบ้านบ่ายก็สิเสียเวลาเลย อัดคลิปลงเว้าให้ FC ได้ฟังเด้อพี่น้องจดเอานี่เด้อค่ะ368เลขล่าง57พี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นโทรมาบอกค่ะ เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นได้คักได้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากรู้บ่ค่ะว่าเลขเพิ่นได้มาจากไสเพิ่นไปนั่งเอา และเพิ่นก็มีพิธีของเพิ่นค่ะ เพิ่นไปนั่งเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นไปนั่งเอานะเลข ปู่ค่ะ เลขปู่ค่ะ ซึ่งปู่ก็บ่ได้ให้โดนโดนแล้วเด้พี่น้อง ปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคค่ะป๊าดบ่แม่นเป็นปีแล้วติพี่น้อง เป็นปีแล้วเด้เนาะปู่นาโคอัน เพิ่นบ่ได้มา ให้จักเทื่อ ปู่นาโคนี่จนว่านางลืม จนว่านางลืมปู่นาโคเลยแม่พี่น้อง บัดนี้นางละป๊าดโตซั่นดอกเพิ่นไปเป็นปีเลยบัดนี้อาจารย์เพิ่นว่าอันเพิ่นไปจำศีลจังปู่ศรีสุโธก็คือกันเพิ่นก็จำศีล บ่ว่าสิเป็นปู่ย่าองค์ใดถ้าเพิ่นจำศีลเพิ่นก็ ซื้อบ่ได้จ้ะ ซื้อเอานะคะซื้อเอาเลขน่ะบ่ได้ค่ะพี่น้อง ไปซื้อเอาเลขนั้นบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นจำศีล อันนี้ปู่นาโคเพิ่นออกจากจำศีลมาแล้วเด้อพี่น้องฮอดตาให้งวดแรกเลย368เลขล่าง57ค่ะพี่น้อง เลขล่าง57เพิ่นบอกจังซี่เด้อพี่น้องเพิ่นบอกจังซี่เด้อ ว้ย มันแม่นบ่ล่ะ โอ้ย ไอ้กระดาษอันไหนน้อยนี่น้อยโอ้ยโอ้ยขอโทษเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษ07ค่ะพี่น้องโอ้ย โอ้ยเริ่มเริ่ม07ก็บ่แม่น57ค่ะโอ้ยเบิ่งดูล่ะ จังซี่ล่ะ แล้วเพิ่นโทรว่าแล้วมันเอ้าแม่นบ่ล่ะมันบ่แม่น57 07ค่ะพี่น้อง368แล้วก็07ค่ะพี่น้อง368แล้วก็07เด้อพี่น้อง07ค่ะโอ้ต้องขอโทษหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง จังซี่ล่ะคันฟ้าวสิให้พี่น้องล่ะพอฟ้าวสิให้พี่น้องแล้วนางก็ บ่ได้จดไว้จังซี่แล้วก็ซั่วสิไปฮอด ตลาดบัวใหญ่พี่น้อง แล้วก็ไปซื้อปลาแล้วก็มาเอามาปล่อยบึงใหญ่อีกก็สิได้กลับเข้าบ้านก็บักบ่ายโมงพู้นแหล้วบ่ายโมงนี่มันสิ3 โมงเช้าแล้วค่ะ จ้ะเนี่ยนางเขาก็ออกจากหนองบัวระเวค่ะพี่น้อง นั่นแหละนั่นก็เลยฟ้าวบอกกันเลยโอ้ยเกือบมันนึกบ่ได้เนาะนี่เนาะ ค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดอันชอบ จดเอาเลยเด้อค่ะเด้อจดเอาเลยเด้อค่ะเด้อจังซี่ล่ะ อยู่ผู้เดียวเนาะคันแม่นมีผู้อัน ขับรถเพราะเฮาได้นั่งเว้าเนี่ยก็ใครว่าติ <laughs> นี่เฮาบ่ได้นั่งเว้าเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จดแล้วไป368เด้อเลขล่าง07ค่ะ07เด้อพี่น้อง07ค่ะ07ค่ะ จดได้ไปค่ะพี่น้องอย่าลืมเด้อล่ะอย่าลืมเด้ออย่าลืมนะจ๊ะเด้ออันนี้เลขอันปูนาโคเด้อค่ะปูนาโคเพิ่นบ่ได้ให้โดนแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้โดนแล้วค่ะโอ้เป็นปีแล้วค่ะจะว่านางก็จะว่าลืมชื่อเพิ่นว่านางเอิ้นหาก็มีแต่เอิ้นหาพ่อปู่ศรีสุโธนันทนาคราช ปู่ท้าววิรูปักเข จ้ะ ท้าววิรูปักเข ปู่สัตตะ เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ปู่นาคาเก้าแล้วก็ พ่อปู่คำแสนพ่อปู่คำแสนพ่อปู่ จังซี่ล่ะคันเฮาบ่ค่อยได้เอิ้นเพิ่นแต่สมัยตะกี้นางเอิ้นเพิ่นเนาะโอ้ยเอิ้นปู่ย่าซั่วสิแล้วเนี่ย บ่แม่นในใช้เวลาน้อยๆก็ จักว่าจักปู่จักว่าจักย่าแหมพี่น้องอันไอ้นางไอ้นั่นแหมนางไอ้เอิ้นน่ะช่วงที่ว่าอันไปอยู่ ช่วงที่ว่าไปสร้างวัดถ้ำนาคาน่ะพี่น้อง จำได้หมดเลยแต่ว่ารวบรวมแล้วว่ามัน40 50ปู่ย่าน่ะบัดนี้ ต่อมานั้นก็บ่ได้ค่อยได้เอิ้นเพิ่นบ่ค่อยได้สวดนะบ่ค่อยได้สวดบ่ค่อยได้ทำพิธีนะคะ สมัยตะกี้พระอาจารย์เพิ่นลงธรรมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นพาเอิ้นพาว่าก็จะว่าจำได้เนาะ แม่ย่าไพลีแม่ย่าศรีปทุมมาแม่ย่าศรีดาจันทร์แม่ย่าเขียวอ่อนแม่ย่า เขมลาแม่ย่า เกตมณีแม่ย่าโอ้ยหลายแม่ย่าพี่น้องเดี๋ยวนี้นางลืมหมดเลย จำได้แต่แม่ย่าศรีปทุมมา แม่ย่าศรีปทุมมาแม่ย่าเกตมณี แม่ย่าเขมลาแม่ย่าไพรีแม่ย่าบางบทแม่ย่าเขียวอ่อน แม่ย่า ศรีดาจันทร์แล้วแม่ย่าปู่องค์อาจย่าดอกไม้ พ่อปู่เจ๊กปู่สวาซออามาจะนั้นจำได้เนาะแล้วก็สวดแบบว่าท่องได้จนหมดอ่ะ จนจำได้หมดเลยปู่นาคาเก้า ปู่วิรูปักเข ปู่ศรีสุโธปู่นาโค ปู่คำแสนอนันตนาคราชแล้วก็พ่อปู่ ฤาษี108พ่อปู่ อุตตมะอิหยังนั่นเดี๋ยวนี้พอช่วงประมาณเป็นปีแล้วค่ะ2 ปีแล้วมั้งนางบ่ได้เพิ่นบ่ได้ลงถ้ำคือตะกี้เนาะก็บ่ได้เฮ็ดก็ลืมหมดพี่น้องแต่ หยิบกล้วยก็ลืมแล้ว <laughs> เอาใบตองมาหยิบกล้วยนะคะเอาใบตองมาหยิบกล้วยมาหยิบขันบายศรีนะคะ เพราะว่าว่างั้นโอ้ตะกี้ก็เฮ็ดได้เก่งได้คล่องแล้วเฮ็ดทุกมื้อเนาะหยิบทุกมื้อ วันนี้เป็นปี2 ปีแล้วพี่น้องบ่ได้ลงถ้ำตั้งแต่โควิดน่ะ ลืมหมดเลยหยิบกล้วยก็ลืมหมดแล้ว หยิบกล้วยก็ลืมหมดแล้วแม่พี่น้อง <laughs> ลาด โอ้ โอ้พี่น้องจดเอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจดแล้วไปนี่ จดแล้วก็บ่ต้องอันจำคำบอกหยังนั่นหรอกจดเอาตัวเลขเลยพี่น้อง368เลขล่าง07เด้อพี่น้องปูนาโคค่ะ ปูนาโคเด้อพี่น้องโอ้ยแต่ว่านั่งมักอยู่เด้อค่ะเพราะว่าปูนาโคขอที่หนึ่งเพิ่นบ่ได้มาให้โดนแล้วค่ะ คันเพิ่นมานี่ นางว่าสิถามปู่388อยู่ว่า แต่ว่าเพิ่นเว้าอยู่เด้ว่าอยู่ในพรรษานี่เสียงสิแม่นเสียงสิคิวแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ลงถ้ำโดนแล้ว แต่ว่า มีแต่ไปนั่งซื้อเอาสาเหตุที่เพิ่นบ่ได้ลงถ้ำเพราะว่าบ่มีคนเฮ็ด ขันคู่ขันค่ายให้พี่น้อง โตอันคือสมัยตะกี้เนาะ มีน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มน้ำเปล่าแล้วก็น้ำมะพร้าว แล้วก็ผลไม้9อย่างดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาว ปัจจัยอัน28 บาท แล้วก็ขันแล้วก็บายศรี แล้ว กับบ่แม่นหมดน้อยๆแล้วก็พี่น้องอยู่ประมาณ 2-3 พันพุ่นแล้วแต่ว่าสมัยตะกี้เนาะ แต่ว่าหวยเพิ่นแม่นแม่นเนี่ยแหละเนาะพี่น้องเนาะสมัยแต่เพิ่นลงถ้ำเนาะ นี่เพิ่นบ่ได้ลงถ้ำโดน มาช่วงลำบากแล้วก็บ่ค่อย ก็บ่เฮาก็บ่ได้เฮ็ดดีๆเฮา โอ้ย พี่น้องไอ้นั่น <laughs> ไอ้